สวัสดีครับ ร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มารีวิวยันม่าสามสิบห้าแรงครับผม อี เอฟ สามห้าสอง ที คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนออกเป็นใบซื้อขายให้ครับ ราคาเบาๆครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ อุปกรณ์ดันหน้าแล้วก็ผันหลังครับผมผันหลังเป็นผันห้าครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ขอตัดตามสภาพนี้ไปก่อนนะครับ ท่านใดที่หาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจานเจ็ดกิโลครับผม ท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ